อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดสวัสดีทุกท่าน เอฟ ซี วันนี้จัดเต็มนะผมทั้งมุ้งทั้งกระป๋อง เอฟ ซี นะนี่ดู ครับผมไม่ได้ให้มันรู้ไปวันนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปวางกระป๋องก่อน เอฟ ซี นะ แปลกครับวันนี้ วันนี้บ่มีไผมาใส่นะครับผมวันนี้นะครับผม ผมมาผู้เดียวนะครับ คือสบายแต่ว่ามันนี่วะ ปกติลุงงากแกสิมาใส่ไว้มูนี่ก้อนมูนะครับนี่ ใส่มูนี่เพิ่นไปรับงานไถนาพอเร็วนี่ อ่ะเอาสีว่างเลยนะครับผม เอฟ ซี วางกระป๋องก่อนเบื้องต้นนะครับ อยู่หากินนะครับ เอฟ ซี ดักกุ้งฝอย นะครับวันนี้จะเต็ม ทั้งมุ้งทั้ง กระป๋องนะครับผม พรุ่งนี้ ต้องเต็มแน่นอน อ่ะไปเสียบไป ฮึดหนึ่งนะครับ อ่างเก็บน้ำนะครับผม นี่นะครับ หาอยู่หากินนะครับ ยันหาก็พอได้กินพอได้อยู่นะไอ้ที่ พอได้อยู่พอได้กิน ตลาดตะเลิดบูนจากน้ำเขาหรอกนานๆนานๆครั้งหนึ่ง ที่ได้กินของตลาดนะครับผม อยู่คนเดียวมันมีอ่าง บางทีคนเต็ม อืมต่อไปก็เป็นมุ้งไอ้มุ้งนะผม วันนี้จะลองมุ้ง มาแรกนะทีนี้ เป็นกว่าใดก็เลยจะลองเบิ่งนะครับผมนี่ นี่ปล่อยดูธรรมดาเด้ มุ้งก็มี เออ ครับ เดี๋ยว เป็นยุงอีปุยอยู่เว้ย อย่าอย่า อืม อ่า ครับ เจอ สีเบา ลองไปลองได้ลองก็ว่าเจียว ลองเบิ่งครับ มาตายก่อน อันนี้เพราะ อันนี้แพงครับแพง เดี๋ยวต้องหัดทำอะไรไม้กลัวน้ำท่วม จะน้ำท่วมครับผม เดี๋ยวเอาโฟมมัดไม้ไว้ก่อนนะเพื่อน้ำมาน้ำท่วมฝนตกนะครับ เลยเห็น ว่ามันซื้อมาอะไรสี่สิบห้าสิบบาทนะครับผม ก็แพง อะไรอย่าง เอา เดี๋ยวก็จะมัดโฟม นี่นะ เดี๋ยวมัดโฟมไว้ หมายไว้กลัว น้ำท่วมฝนมาน้ำท่วมจะได้มองเห็น จะรู้ว่าเราใส่ตรงไหนตรงไหน บุ๊ก โอ้เห็นนะ มันลอยวะ น้ำตรงนี้ก็ คุยบ้างเลย หายไว้ กัน พอฝนตกแต่ครั้งมันต้องน้ำมา มาท่วมเลยนะท่วมเลยนะ เพราะมันไหลลงมาหลายที่นะอ่างตรงนี้ หมายหมายหมาย อ่ะหมายเรียบร้อย มัดตูดเรียบร้อย หัวหานจนลงไป หัวหานปลานิล ไซส์ใหญ่ อืม อืม เดี๋ยว อืม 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 โอ้มาพอดีเลย แล้ว ลุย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  มุ้งมีสิบอัน ไป ไม่ได้รูปพุ่นอุ้ย มันหลุดเยอะจังวะ ลองใส่มาแรกหน่อยดิไม่รู้ว่าจะ ให้มุดหรือเปล่าไม่รู้มุด เรือปลายไว้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยว เอาปลายไว้ดีกว่านะครับแต่มองเห็นหน่อย ครับไป โดนเลยเลยเรา เรื่องมากใช่ไหม ตรงนี้หินหินเขาบอกว่าไม่ได้ตรงนู้นให้พ้นหินก่อน อืม อุ้ย เจ๋ว ว่าแต่ไม่มีโจรมายกก่อนมันคือจบเนี่ยน่าน่าจะเจ๋วอยู่พรุ่งนี้นะครับ น่าจะมานอยู่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นมาลุ้นกัน เออฮึบ ย่อ เลยนอน โอ้ไปแต่เขายกเอาก่อนมันเนาะ โชว์ดี ให้เป็นรอตารอใจด้วยไอ้พี่นะ เป็นแต่รอ รอโจรมายกเถอะ อ่ะยกก็แบ่งกินแบ่งกินนะครับผม ก็เบียร์อายเขายกรถนะครับผม อืม อืมหันจะพอดี เฮ้ยมุดมุดก็ ขึ้นมาหน่อยหนูขึ้นมาหน่อย ลึกหลายก็น่าจะ พักได้ เออนี่ ฮะ เดี๋ยวเอียงเอียงวะ อืม อืม อืมให้ ให้พ้น เอาให้พ้นรูดีกว่า ให้น้ำมันท่วมไอ้รูที่เข้าดีกว่า นี่รูรูรูโผล่อยู่ เออ ไหน เออยังอยู่ เดี๋ยวให้ เออเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวย้ายทุกตัวเลย โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ มันดักกุ้งนะครับผมลอง ดักมุ้งมาแรกวันนี้นะครับผม เอฟ ซี นะ วันนี้เช้ามาลุ้นกันครับว่า สิได้คือเขาอยู่บ่นะครับ มุ้งสิบตัวนะครับผม กระป๋อง นับไม่ถ้วนนะครับ ส่วนมุ้งต้องไม้ ด้วยโฟมนะครับผม เผื่อน้ำฝนฝนตกมา อาจจะท่วม มุ้งเราหายได้นะ เอฟ ซี นะ ส่วนกระป๋องก็ไม่ได้ซื้อก็ไม่ต้องทำอะไรมันนะครับ หายก็ไม่เป็นไรหาทำใหม่นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมเราออกครับสวัสดีครับ